ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเน่จะมารีวิวหรือว่ามาเล่าเครื่องชงตัวนี้เนี่ยค่ะเขามีลักษณะยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่นะคะ รุ่นนี้ค่ะก็คือเป็นเครื่องชงกาแฟ สอง หัวกรุ๊ปนะคะ ที่ว่าเพิ่งจะเข้ามาหมาดๆเลยค่ะ แบรนด์ของเขานะคะก็คือจะเป็นแบรนด์ saeco ค่ะ saeco นี่ก็คือเป็นแบรนด์ของประเทศสเปนนะคะ แล้วก็ชื่อรุ่นก็คือ Perfetta ค่ะ Perfetta นั่นหมายความว่าเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับแก้วสูง คือแบบเหมือนแก้ว take away ได้อย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ความสูงของแก้วเนี่ยประมาณสัก สิบสามเซนติเมตรเนี่ยคือได้เลย อันนี้ก็คือความหมายของความ Perfetta นะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องชงตัวนี้เนี่ยค่ะ คือเป็นรุ่น สอง หัวกรุ๊ปนั่นก็คือเราสามารถที่จะชงกาแฟพร้อมกันทั้ง สอง หัวกรุ๊ปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเนี่ยจะมารีวิวหรือว่ามาเล่าเครื่องชงตัวนี้เนี่ยค่ะเขามีลักษณะยังไงบ้างนะคะ โดยที่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปวันนี้ค่ะ คือเน่ก็จะเล่าในมุมว่าอันไหนที่เน่ชอบแล้วก็ไม่ชอบไปด้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาลองติดตามกันค่ะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเขามีลักษณะยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เท่าที่เราเห็นโครงสร้างภายนอกเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าโครงสร้างเขาเนี่ยค่ะเรียกว่าเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยค่ะ จะมีตัวที่เป็นแบบว่าตัวข้างๆเขาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นสแตนเลสชุบสังกะสีนะคะ แล้วก็แบบมีทาสีดำอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันก็คือช่วยในเรื่องของความแข็งแรงทนทานอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ไอ้ตัวสแตนเลสชุบสังกะสีก็ป้องกันสนิมด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของสนิมนะคะ มีความแข็งแรงทนทาน ป้องกันสนิมแล้วก็เขาเคลมเลยค่ะว่าเครื่องชงเขาเนี่ยไม่มีความที่แบบมีพลาสติกเข้ามาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะข้างบนข้างๆข้างล่างนะคะ ค่ะอ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ นอกจากโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วเนี่ยมีอะไรอีกนะคะ มาดูขนาดของเขานะคะ ขนาดของเขาเนี่ยความกว้างก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ลึกลงไปที่ สี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ สูง ห้าสิบสองเซนติเมตร ก็เรียกว่าเป็นไซส์มาตรฐานทั่วๆไปของเครื่องสองหัวกรุ๊ปแหละนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องชงที่มีขนาดหม้อต้มนะคะ อยู่ที่ สิบสาม ลิตรค่ะ พอมีขนาดหม้อต้ม สิบสาม ลิตรเนี่ยกำลังไฟที่ใช้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย วัตต์นะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นกำลังไฟของเครื่องนะคะ ประมาณ สองพันแปดร้อย วัตต์ แต่ว่าถ้าเป็นกำลังไฟของหม้อต้มอะค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย วัตต์แถวๆนั้นนะคะ แล้วก็น้ำหนักของเครื่องนะคะ ทั้งตัวเนี่ยก็คืออยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลกรัมค่ะ ก็เรียกว่าสบายๆนะคะ ก็มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ตามรูปลักษณ์ของเขาเลยค่ะสำหรับเครื่องชงตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าความดูแข็งแรงทนทานยังไม่เท่าไหร่นะคะ ไอ้เจ้าตัวมอเตอร์ปั๊มของเขาอะค่ะ มีขนาดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ ซึ่งนั่นแสดงว่าใหญ่มากนะคะ ทีนี้พอมอเตอร์ปั๊มใหญ่อะค่ะ มันก็จะมีผลให้เวลาที่เราทำกาแฟค่ะ คือเวลาที่เราชงต่อเนื่องเนี่ย ก็คือชงได้สบายๆเลยนะคะ เรียกว่าแรงไม่ตกว่างั้น แล้วด้วยขนาดของหม้อต้ม สิบสาม ลิตรด้วยอะค่ะ มันก็ทำให้ความเสถียรของอุณหภูมิของน้ำอะค่ะ ในการที่เราชงกาแฟเนี่ย ก็ค่อนข้างที่เรียกว่าดีเลย เพราะว่า สิบสาม ลิตรธรรมดาบางทีอะค่ะ เขาจะไปใส่ในพวกเครื่อง สาม หัวด้วยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมาจุอยู่ในแค่เครื่องแค่ สอง หัวอันนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเรียกว่าชงกันสบายๆติดต่อเนื่องได้เรื่อยๆ สบายๆเลยค่ะ วันละ สองถึงสามร้อย แก้วนี่จิ๊บจิ๊บนะคะอ่ะแล้วเรามาดูต่อไปนะคะว่าเขามีอะไรอีกค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะหม้อต้มของเขาอะค่ะ ก็คือทำด้วยทองแดงนะคะทำมาจากทองแดง แล้วก็มีการแยกตัว thermosiphon นะคะเอ่อตัว thermosiphon เนี่ยจะแยกคนละหัวกรุ๊ปกันเลยนะคะ เป็นระบบแลกเปลี่ยนความร้อนที่มีตัวระบบ thermosiphon อยู่แยกหัวกรุ๊ป มันก็เลยจะทำให้เวลาที่เราชงกาแฟค่ะ มันก็ทำให้มันพอมันแยกกันปุ๊บเรื่องอุณหภูมิของน้ำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมันแยกกันชัดเจน มันก็เลยจะทำให้ได้ความเสถียรของรสชาติของกาแฟค่ะ ได้มากกว่านะคะ ได้ความเสถียรของอุณหภูมิของน้ำอ่ะแต่ละหัวกรุ๊ปได้มากกว่านะคะ แล้วทีนี้ด้วยหัวกรุ๊ปของเขาอะค่ะสองหัวกรุ๊ปนี้นะคะ แล้วก็สำหรับหัวกรุ๊ปนะคะของเครื่องชงตัวนี้ค่ะสองหัวกรุ๊ปนี้นะคะ คือจะเป็นหัวกรุ๊ปที่เราเรียกกันว่าเป็นแบบ อี หกสิบเอ็ด นะคะ มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น infusion extraction นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้การสกัดกาแฟเนี่ย ยิ่งทำให้การความเสถียรในการสกัด แล้วก็เรื่องการพรมน้ำการสกัดกาแฟค่ะได้ดีมากๆยิ่งขึ้นนะคะ ตัวหัวกรุ๊ปตรงนี้ค่ะ ตรงหัวชงเนี่ยเป็นทองเหลืองด้วยนะคะ นั่นก็เลยทำให้เรื่องของความร้อนเรื่องของอุณหภูมิดีค่ะสำหรับภายในนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นหม้อต้ม สิบสาม ลิตรนะคะ แล้วก็มีปั๊มใหญ่ค่ะ แล้วก็มีไอตัว thermosiphon แยกกันค่ะ มี อี หกสิบเอ็ด นะคะ แล้วมาดูกันต่อค่ะ ถ้าเราดูข้างหน้านี้นะคะ ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ข้างหน้านี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะ เขาก็จะมีด้ามชงมาให้เรานะคะ สองอันค่ะในเครื่องตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าด้ามชงที่มาให้มาเนี่ยค่ะ มีแบบน้ำไหลทางเดียวเป็นแบบว่าบาสเกตสำหรับกาแฟหนึ่งช็อต น้ำไหลสองทาง บาสเกตสำหรับกาแฟสองช็อตนะคะ เขาจะมีมาให้เราแค่อย่างละอันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเอ่อเป็นเป็นข้อเสียที่เน่เห็นนิดนึงนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เครื่องใหญ่อย่างเงี้ยเราควรจะมีแบบน้ำไหลสองทางเงี้ยสองอันนะคะ แต่เขาให้มาอันเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ซื้อเพิ่มอีกอันนึงเนาะ ทีนี้พอเรามาดูหน้าเครื่องนะคะ เราก็จะเห็นราคาระบบตัวนี้ก็คือเป็นระบบ semi automatic นะคะ หรือว่ากึ่งอัตโนมัตินั่นเอง นั่นหมายความว่าเราอะค่ะสามารถที่จะตั้งค่าน้ำเนี่ยได้สี่ปุ่มนะคะ เนี่ยค่ะมีสี่ปุ่มให้เราตั้งได้ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนี่จะเป็นปุ่ม manual นะคะ ก็คือเรียกว่าต้องเปิดปิดเองนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะตั้งค่าได้ค่ะว่าเราอยากจะได้น้ำออกมาปริมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะตัดออกไปเอง แล้วก็ถ้าปุ่มนี้ก็เหมือนกับเครื่องทั่วๆไปอะค่ะ ก็คือจะเป็นปุ่มที่เราต้องเปิดเองปิดเองนะคะ แบบนี้ ค่ะ อย่างที่หัวกรุ๊ปนี้นะคะ เน่บอกแล้วค่ะว่าก็คือนี้เราเรียกว่าเป็นแบบว่าที่ว่าความเป็น Perfetta ก็คือมันสามารถที่จะใส่แก้วสูงได้นะคะ ด้ามชงของเขาอะค่ะ ก็คือถือว่าจับถนัดมือนะคะ เนี่ยสวยงามนะนี่ว่าด้ามชงสวยดีเนี่ยค่ะ ก็มีความแบบ หนักนะคะ หนักหนักพอประมาณเลย แล้วก็เราใส่เข้าไปนะคะ มันมีพื้นที่ให้เราค่ะสำหรับบางทีเนี่ยเราต้องใช้เป็นแก้ว take away นะคะ เมื่อกี้เน่บอกแล้วนะคะว่าก็คือมันเหมาะสำหรับแก้วสัก สิบสาม เซน แก้วอันนี้เขาสูง สิบห้า เซนนะคะเนี่ยก็เลยเอามาเอามาเทียบให้ดูค่ะว่าเนี่ยอันเนี้ยสูง สิบห้า เซนก็คือเราก็สามารถที่จะแบบใส่เข้าไปได้นะคะ บางทีแก้ว take away หรือแก้วที่แบบว่าเราอยากจะใช้เป็นแก้วทรงสูงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมาะได้อยู่นะคะ แต่ว่าทีนี้ถ้าหากว่าเวลาที่เราต้องการที่จะชงสำหรับแก้วเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ พวกแก้วแบบเอสเปรสโซ่แก้วคาปูลาเต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ค่ะ เป็นตะแกรงรองนะคะเนี่ยก็จะมีตะแกรงรองมาให้ตรงหัวกรุ๊ปสามารถเนี่ยตะแกรงเขาก็จะลักษณะอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าสอดเข้าไปตรงท่อนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เน่ชอบสำหรับตะแกรงอันนี้นะคะ ก็คือว่าไอ้ตะแกรงอันเนี้ยเราดูนะคะเขาจะมีความมีซี่ซี่เห็นไหมคะพอมันมีซี่ซี่ปุ๊บพอเราใส่ลงไปเนี่ยค่ะ มันจะเกาะติดเลย มันจะไม่เลื่อนไปเลื่อนมา ซึ่งก็ทำให้เราก็ทำงานแบบคือก็สะดวกนะคะ ไม่มีโครงเคลงเนี่ยค่ะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าอันนี้เน่ชอบนะคะ นอกจากเรื่องหัวกรุ๊ปแล้วอ่ะเรามาดูตรงนี้เป็นเกใช่ไหมคะ ก็เป็นปกติของเครื่องชงทั่วไปอะค่ะ ก็จะมีเกบอกเราสองฝั่งนะคะ เกที่เป็นปั๊มจากตัวหม้อต้มกับเกที่เป็นปั๊มจากตัวดึงน้ำเข้าหม้อต้มนะคะพูดง่ายๆอ่ะแล้วก็มาดูค่ะเขาจะมีตัวก้าน steam นมนะคะ ให้สองฝั่งสองก้านนะคะ ต้องบอกว่าที่เน่ชอบตัวก้าน steam นมตัวนี้คือ ลองดูเขาแบบมีความโยกแบบว่าเรียกว่ารอบทิศทางไอ้โยกรอบทิศทางไม่เท่าไหร่นะคะ ที่ชอบอีกอย่างก็คือว่านางโยกแล้วแบบว่าคือโยกง่ายอะค่ะเนี่ยมีความแบบว่า คือง่ายนะคะไม่ไม่ไม่หนืดนะคะ ก็ถือว่าแบบคล่องดีอย่างนี้นะคะ มีปุ่มน้ำร้อนให้หนึ่งปุ่มนะคะ มีท่อน้ำร้อนให้หนึ่งท่อ ตัวหมุนทำฟองนมกับน้ำร้อนเป็นแบบน็อตนะคะ แบบน็อตตัวนี้ต้องบอกว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เน่ชอบนะคะ เพราะว่าน็อตตัวนี้เขาออกแบบมาแบบนี้ค่ะ ก็คือเขาจะมีตัวล็อกเราสามารถล็อกได้ เนี่ยค่ะ ก็คือล็อกแล้วมันไม่ต้องแบบหมุนเยอะๆไงคะ มันไม่ต้องหมุนเยอะๆ คือแบบเนี่ยหมุนแค่เนี้ยเนี่ยคือล็อกแล้วหรือถ้าเราไม่ล็อกค่ะ เราแบบหมุนเนี่ยเขาจะมีความสปริงอะค่ะ สปริงมันจะแบบม้วนกลับมาเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เขาจะม้วนกลับมา หรือเราจะล็อกอย่างเงี้ยค่ะ อย่างถ้าหากว่าเป็นไอตัว ก้าน steam นมก็เหมือนกันค่ะ ก้าน steam นมก็จะมีตัวล็อกได้ เนี่ยค่ะ ล็อกได้ หรือไม่ล็อกก็เนี่ยค่ะ สปริงเขาจะมีสปริงเห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยค่ะเขาจะมีสปริง อย่างเงี้ยเขาก็กลับมาเองนะคะ เห็นไหมคะ หรือเราจะล็อกอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ต้องหมุนเยอะไงเน่เน่ว่าเนี้ยดี แล้วก็เน่เคยลอง steam นมแล้วนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้ steam นมได้เนียนกริบเลยค่ะ steam นมแบบ คือเน่ว่าคน steam ไม่ค่อยเก่งก็ steam ได้อะเออ คือมันมันมันกริบมากอะนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูค่ะข้างหน้าอ๋อมีปุ่มตรงนี้อีกปุ่มหนึ่งนะคะ ปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดค่ะ คือต้องบอกว่าปุ่มเปิดปิดมาอยู่ข้างบนให้เราเห็นชัดๆอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ปุ่มเปิดปิดเนี่ยเวลาที่เราจะต้องแบบว่าเซตค่าอะไรต่างๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะมาแชร์ในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่แบบเนี้ยให้ดูนะคะ ก็คือเนี่ยปุ่มเนี้ยคือเปิดปิดอย่างนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะ ก็อยู่ข้างหน้าให้เราเห็นง่าย ๆ อย่างนี้เลยค่ะอ่ะโอเคต้องบอกว่าด้วยความที่หม้อต้มเขา สิบสาม ลิตรอะค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวฝาครอบข้างบนเขาค่ะ มีความร้อน ซึ่งมันทำให้แบบเวลาที่เราแบบครอบเวลาที่เราอุ่นแก้วอะค่ะ แก้วเราก็คือแบบร้อนดีมากเลยนะคะ เนี่ยดีเลยค่ะอ่ะมาดูตัวต่อไปค่ะ มีอะไรอีกสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะอ่ะมีด้ามชงสองด้ามนะคะ ตะแกรงเอาออกก่อนนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะปิดร้านนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ค่ะ เวลาที่เราต้องการจะปิดร้านนะคะ เราสามารถที่จะถอดตะแกรงตัวนี้ออกมาได้นะคะ แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าเนี่ยต้องระวังนะคะสำหรับท่านที่ใช้เครื่องตัวนี้ก็คือว่าก่อนที่เราจะถอดตะแกรงออกมาค่ะ เราจะเราจะต้องทำความสะอาดน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีเวลาเราทำงานใช่ป่ะ มันก็จะมีความน้ำขังเห็นไหมคะ มีความน้ำขังบ้าง บางครั้งถ้าเราเผลอค่ะ อันนี้เดี๋ยวนี้ทำให้ดูนะ สมมุติว่าถ้าเราเผลอค่ะ เรายกออกมาทั้งตะแกรงเลยอ่ะยกออกมาเลยนะคะ มันจะมีความว่าบางทีอะค่ะ มีความน้ำไหลเห็นไหมคะ น้ำมันอาจจะแบบมีไหลออกมา อันนี้ยังเรายังเปิดน้อยๆนะคะเนี่ย ถ้าเราเปิดเยอะๆบางทีจะมีน้ำไหลออกมาอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติถ้าเรายกออกมาเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือว่าก่อนที่เราจะยกออกมาค่ะ ก็ให้เราอะถอดไอตัวตะแกรงข้างบนเนี้ยออกก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะหาผ้าค่ะ มาเช็ดน้ำเขาตรงเนี้ยก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะไหลลงไปทางรูตรงนี้ อ่ะ เนี่ยนะคะ เราเช็ดออกเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ยกออกไปได้ ทีนี้พอด้วยความที่เขาเป็นสแตนเลสอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เน่อยากจะแบบเตือนให้ระวังนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เรายกเข้ายกออกถาดพวกนี้ค่ะ ต้องระวังความคมของสแตนเลสด้วยนะคะ คือจริงๆเขาไม่ได้คมนะคะ ไม่ได้หมายความว่าแบบเฮ้ยสแตนเลสคมไม่ใช่นะคะ แต่ว่าแค่แบบให้ระวังเอาไว้อะค่ะ เพราะบางทีมันมีความเผลอได้ หรือมันอาจจะแบบบาดมือได้อะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยก็คือแบบเออนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันสแตนเลสทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เราอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกข้อนึงค่ะ ที่เน่มองว่าแบบอันนี้ไม่รู้เรียกว่าข้อดีหรือข้อไม่ดีนะคะ ตัวข้างล่างเขาเนี่ยค่ะ ก็คือมันก็จะมีความแบบเป็นรูเห็นไหมคะ ข้างล่างนะคะ คือมันไม่ได้ปิดพื้นข้างล่างอะค่ะ ทีนี้พอมันไม่ได้ปิดพื้นข้างล่างเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะคะว่ามันน่ะอาจจะทำให้แบบว่ามีหนูกัดมีอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆทุกอย่างนะคะ ปัญหาก็คือไม่ใช่ปัญหาค่ะ สมมุติว่าถ้าเราชอบเครื่องตัวนี้จริงๆนะคะ อย่างตรงเนี้ยถ้าเราแบบเอ้ย แบบร้านเรากลัวปัญหาเรื่องแบบหนูเหนอแทะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือซึ่งบางร้านเจอค่ะเนี่ยก็มองว่าเราก็อาจจะต้องแค่หาตะแกรงหรือหาอะไรนะคะ มาลองมาลองข้างล่างเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็แก้ได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะเนี่ยก็ถือว่าเครื่องตัวนี้เนี่ย saeco perfetta นะคะเขาก็เป็นเครื่องที่ถือว่าแข็งแรงทนทานแล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยราคาของเขาอะค่ะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสัญชาติสเปนนะคะ สัญชาติสเปนนี่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ราคาเขาก็จะแบบเบาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมาะสำหรับแบบ ร้านที่อยากจะได้เครื่องชงแข็งแรงแข็งแรงมีสองหัวกรุ๊ปแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะอันนี้เนี่ยก็เลยว่ามาแนะนำให้ค่ะ ก็รวมๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวเน่จะมารีวิวนะคะ การเซตตั้งค่าเครื่องพวกนี้นะคะ เพราะว่าเขาอะจะเซตไม่เหมือนกับไอ้พวกเครื่องชงของพวกโนวาหรือว่าแลนโซอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะมีวิธีเซตที่ไม่เหมือนของคนอื่น เดี๋ยวเน่จะมาแชร์ให้ค่ะ แล้วก็มีระบบที่แบบทำความสะอาดอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ เป็น back flush อัตโนมัตินะคะล้างหัวกรุ๊ปอัตโนมัติก่อนเราจะปิดร้านนะคะ เดี๋ยวเน่จะมาแชร์ให้ในคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เครื่องชง saeco perfetta ค่ะ ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีมากๆเลยนะคะได้มารีวิวให้ดูแล้วก็มาแชร์ให้ดูก่อนค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกด Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆอีกค่ะ อยากให้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรืออยากจะมีคำถามอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เครื่องชงกาแฟ saeco perfetta ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะ